ตอนนินนินซูชิได้รับความนิยมจริงๆขอรับ
เฮ้ยแม่ยังไม่กลับมาอีกเหรอเนี่ย
หิวจนตาลายไปหมดแล้วเนี่ย
อยากกินไดฟุกุสักห้าชิ้นกับอีกสามคำจังเลย
ของฉันขอข้าวกับหมูร้อนๆดีกว่า
ของผมอะข้าวหน้าแกงกะหรี่แล้วฮาโตริคุงล่ะ
ข้าน้อยน่ะในเวลาแบบนี้ขอเป็นซูชิเยอะๆเลยก็ดีนะขอรับ
ฮะซูชิเหรอ
ปลาโทโร่ที่กินกับวาซาบิยอดเยี่ยมไปเลยขอรับ
ซูชิดีจังเลยนะ
กินเลยกินเลยกินน้ำไข่หวานด้วยนะขออะไร
แต่ว่าซูชิน่ะมันแพงนะ
โอ้อย่างนั้นเหรอ
อยากกินจังเลยอ่ะ
ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ข้าน้อยจะขอเลี้ยงเองนะขอรับ
ฮะ
ฮะท่านพี่เหรอ
โอ๊ยไปไปได้ไงเนี่ยร้อยวันพันปีไม่เคย
มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอฮาโตริคุง
อืมในเวลาคับขันเช่นนี้ก็พอจะมีอยู่แล้วขอรับ นี่เน้นเน้น
ไอ้ยย
ฮะ
อะไร
มีคนแอบดูอยู่นะ
เฮ้เห็นซะแล้วเห็นซะแล้ว
ฮาโตริคนรวย
เน้นเน้นเสียงนั่นมัน
เห็นหมดแล้วละเหมียว
ฮาโตริก็เลี้ยงซูชิพวกเราหน่อยแด้นะ
เกโมวากิก็ได้ยินเหรอขอรับ
ได้ยินหมดเลยเหมียวเหมียว
ไม่ได้นะซูชิน่ะเป็นของที่แพงมากเลยท่านพี่ผมจะวิ่งไปสั่งของที่ร้านซูชิเขาเอามาส่งนะครับ ซูชิซูชิซูชิจะได้กินซูชิแล้ว
ชินโซจะไปสั่งซูชิแล้วเหมียวเอาไงดีเอาไงดีอยากกินอยากกินซูชิอยากกินซูชิอยากกินซูชิ
เอาละตามมาเลยคังเกจิโย
เหมียว
เอางี้นะเราเข้าไปสั่งของเราเอาไว้ก่อนแล้วก็ให้ฮาโตริจ่ายเงินให้เราซะด้วยเลยอ่ะ
เหมียวเหมียว
ซูชิซูชิซูชิจ้า
กินฟรีให้ได้กินฟรีให้ได้
เหมียว
ซูชิ
เคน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 
ซูชิ
อ่ะอ่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ย วันนี้ร้านหยุดหรอเนี่ย
อยากกินซูชิอยากกินซูชิอยากกินซูชิ
ซูชิจ้าซูชิจ้าซูชิ ร้านซูชิทำไมเป็นแบบนี้
หยุดไงล่ะเหมียว
ไม่เอานะแต่พี่อุตส่าห์จะเลี้ยงซูชินี่นะ
ฮะร้านซูชิหยุดอย่างนั้นเหรอเป็นแบบนั้นยังไงเนี่ย
แต่ว่า
ทางด้านโน้นมีร้านซูชิเหมียวอีกไม่กี่ซอยเองก็เหมียวเหมียวอยากกินซูชิอยากกินซูชิ
พวกนายไม่เกี่ยวกันหน่อย
ยังเหงาเอ้ย
มันอยากกินนะ
อืม งั้นก็ช่วยไม่ได้นะขอรับข้าน้อยจะทำนินนินซูชิให้ทานนะขอรับ
อ่าฮาโตริคงทำเป็นเหรอ
ถึงจะเห็นอย่างนี้พวกข้าน้อยเหล่านินจาอิงะก็ฝึกทำซูชิเช่นกันนะขอรับ
จริงเหรอ
นินจาก็ฝึกทำซูชิด้วยเหรอเนี่ย
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
พวกเราทำซูชิกันเองที่บ้านขอรับ
อ๋อดีจังดีจังได้กินซูชิได้กินซูชิ
ฉันก็เห็นด้วยนะ
อยาก
เงียบไปเลยไม่ให้พวกนายด้วยหรอกนะ
อยากกินซูชิอยากกินซูชิอยากกินซูชิ
ทำไงได้อ่ะ
เคมุมากิคุง
อ้าวยูเมโกะจังสวัสดีครับ
ฮะ อ่าเจอแล้วเจอแล้วยูเมโกะจัง
ฮะ
เคนจัง
นี่นี่นี่ยูเมโกะจังที่บ้านผมจะทำปาร์ตี้ซูชิด้วยนะมากินด้วยกันนะ
ว้าวปาร์ตี้ซูชิเหรอเยี่ยมไปเลยไปด้วยกันนะเคมุมากิคุง
คือ
เคมุมากิคุงเอาป้านซูชิเก่งกว่ากินซะอีกใช่ไหมเล่า
เอ๊ะ
เอ๊ะเคมุมากิคุงทำซูชิเป็นด้วยเหรอ
เออคือแน่นอน
ฉันอยากลองกินซูชิที่เคมุมากิปั้นจังเลยอ่ะ
เอาละถ้างั้นตกลงตามนี้ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปกันเถอะแล้วเข้าไปเลย
อุ้ยเอ้ย
ถ้างั้นพวกเราล่วงหน้าไปก่อนนะไปก่อนตามไปทีหลังนะ
กินซูชิโอย
นี่ฉันไปได้ด้วยจริงๆเหรอคณิจิคุงนี่ได้จริงๆเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
อุ้ยฮัตโตริจุยหลอกกันเล่นสินะ
สัญญากับท่านยูมิโกะแล้วขอรับไปทำซูชิด้วยกันเดี๋ยวนี้เธอขอรับ
ขอเชิญเลยครับ
ครับจะรับอะไรก่อนดีครับยูมิโกะจัง
นั่นสิฉันขอไข่หวาน
ของผมโทโร่
ขอช้าช้าก่อน
ครับครับไข่หวานได้แล้วครับทันทีเลย
ว้าวน่ากินจังเลย
นี่ทำให้ผมเร็วๆหน่อยสิ
เอาหน้ารอฟังว่ายูมิโกะว่าชอบก่อนหรือเปล่าแซ่
อร่อยมากเลยเคมุมากิคุงปั้นซูชิเก่งจังเลย
อุ้ยตายแล้วก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับนี่เชิญเลยครับ
เอ๊ะทำไมยูมิโกะจัง ได้อีกแล้ว
นี่นี่เคมุมากิคงต้องใช้วิธีนั้นสินะ นี่นี่พ่อครัวซูชิคนนี้ฝีมือเยี่ยมเลยนะขอรับ
อ่ะเอ๊ะอ่ะเอ้ยนี่เลยเชิญเลยครับ
นี่นี่ต้องทำแบบนี้ละขอรับ
อ๋องั้นเหรองั้นเคมุมากิคุงซูชิน่ากิน
ครับครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับ
ได้แล้ว
อ๋อ ขอชมแล้วก็ได้เลยงั้นเหรอเนี่ย
มายอนี่มาเคมุมากิเก่งจังเลยขอบคุณ
เยี่ยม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 จริงๆเลยเยี่ยม
เลย
เยี่ยมจริงๆจ้า
ได้แล้ว งับ
ตั้งใจเจ๊
ใส่วาซาบิเยอะไปหน่อยหรือเปล่านะเราเนี่ย
ต่อไปข้าน้อยจะเป็นคนทำเองขอรับเน้นๆซูชิบริการขอรับ
ฮาโตริคุงคราวนี้ผมขอแบบอร่อยๆเลยนะ
แน่นอนขอรับข้าน้อยจะทำอย่างดีเลยขอรับเริ่มด้วยเน้นๆๆๆ
ว้าว
โนริมากิมันเริ่มเทิมเลย
อาจารย์
วิชาหาข้าวห่อสลายเน้นๆๆ
อ้าว ต้องใส่ปากคนเดียว
ต่อด้วยวิชาร่อนซูชิชั้นเย็นอาจารย์
กลับมาแล้วจ้า อ้าวตายจริงนี่เป็นอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ยฮะ
โอ้ยกินไม่ไหวแล้วล่ะครับ
ท้องจะแตกตายอยู่แล้ว
ทุกคนทานซูชิมากเกินไปนะขอรับ
โอ้ยตายซูชิเหรอจ๊ะ
โอ้ยนินนินถ้าท่านแม่หิวแล้วก็ข้าน้อยน่ะจะปั้นนินนินซูชิให้ท่านแม่ทานเองนะขอรับ
โอ้จริงเหรอจ๊ะ
นิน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 
อ้าวบ่นเกลี้ยงเลย
ท่านแม่ขอรับขออภัยด้วยขอรับทั้งข้าวทั้งเครื่องหมดซะแล้วขอรับ
โถเออแล้วกัน
นินนินซูชิเป็นที่นิยมเกินคาดนะขอรับ